จากสถานการณ์ความมั่นคงตามแนวชายแดนไทยเมียนมาตรงข้ามอำเภอแม่สอดจังหวัดตากทำให้ศูนย์ปฏิบัติการกองทัพอากาศต้องติดตามเฝ้าระวังสถานการณ์อย่างใกล้ชิดโดยการเฝ้าตรวจทางอากาศตลอด24ชั่วโมงโดยนอกเหนือจากการส่งเครื่องบินขับไล่ f 1 6บินคุ้มครองความปลอดภัยบนน่านฟ้าในพื้นที่อำเภอแม่สอดแล้วยังได้นำอากาศยานไร้คนขับพิสัยกลางแบบโดมินเตอร์ sp เป็นรูปปฏิบัติภารกิจลละตระเวน เพิ่มประสิทธิภาพการเฝ้าระวังแนวชายแดนด้วยโดเมนเตอร์เอเข้าประจําการในกองทัพอากาศเมื่อวันที่1กันยายน2566เป็นอากาศยานไร้คนขับหรือว่า UAV แบบเพดานบินปานกลางหรือ MALD แบบแรกของประเทศไทยประจําการในกองบิน3จํานวน3เครื่องปัจจุบันมีที่ตั้งชั่วคราวในพื้นที่ของกองบิน4อํอำเภอตาคลีจังหวัดนครสวรรค์ เพื่อรอังรับภารกิจการวินลาดตระเวนตามแนวชายแดนและภารกิจที่ไม่ใช่การรบเช่นการค้นหาผู้ประสบภัยหรือการเฝ้าระวังไฟป่าเป็นต้นนะับเป็น UAV ที่มีขีดความสามารถรอบด้านทั้งด้านการทหารและการสนับสนุนฝ่ายพลเรือนโดยเฉพาะอย่างยิ่งการสนับสนุนภารกิจของรัฐบาลตามที่ได้รับมอบหมาย Dominator s Domin p มีพื้นฐานมาจากเครื่องบินฝึกแบบ DA 4 2 Twin Star ซึ่งผลิตโดย,โดยบริษัท Diamond Aircraft ของออสเตรียเป็นเครื่องบินธุรการ4ที่นั่งโดยบริษัท AeroNautics ของอิสราเอลได้ดัดแปลงนำระบบควบคุมการบินระยะไกลและถังเชื้อเพลิงมาแทนที่ห้องโดยสารตัวเครื่องมีความยาว8เมตรระยะระหว่างปลายปีกทั้ง2ข้าง13.42เมตรน้ำหนักรวม1,200กิโลกรัมใช้เครื่องยนต์ใบพัด2เครื่องยนต์ ทำความเร็วได้190นอตเพดานบินสูงสุด30,000ฟุตปฏิบัติภารกิจได้นาน28ชั่วโมงนอกจากภารกิจด้านข่าวกรองแล้วยังสามารถใช้ในการสำรวจความสูงของภูมิประเทศเพื่อวิเคราะห์เส้นทางน้ำการบินสำรวจและรายงานสถานการณ์ในพื้นที่ประสบภัยพิบัติการสำรวจทรัพยากรธรรมชาติการสำรวจและรายงานสถานภาพการจราจรในห่วงเวลาวิกฤต รวมทั้งการรายงานสถานการณ์แบบเทียบเท่ากับเรียลไทม์เพื่อช่วยให้หน่วยงานของรัฐบาลสามารถตัดสินใจในเหตุการณ์ที่สำคัญต่างๆได้อย่างต่อเนื่องและมีประสิทธิภาพด้วยสายตาอันกว้างไกลของ UAV นั่นเองติดตามรายงานพิเศษเที่ยวเล็บกองทัพซึ่งจะนำเสนอข้อมูลสาระประโยชน์ด้านการทหารและความมั่นคงในมิติต่างๆที่อยู่ในความสนใจได้ใหม่ในครั้งต่อไป บูธของเอทิลครับผมขึ้นมาทีนี้บูธเอทิลเนี่ยเขาเป็นใครแล้วมันเกี่ยวข้องอะไรกันยังไงวันนี้ผมอยู่กับตัวแทนของบริษัทเอทิลเหมือนกันครับอ่าคุณโน้ตเรากดไลค์ตามวเองนิดนึงครับผมครับสวัสดีครับผมปิยพงศ์ปานหยวกนะครับหรือโน้ตนะครับตอนนี้เป็นบอร์ดบริหารของทางบริษัทแอโร่เทคโนโลยีอินดัสทรีครับหรือเรียกสั้นๆง่ายๆว่าเอทิลนะครับพวกเราก็จะเรียกกันติดปากว่าเอทิลเอทิลนะเพราะว่ามันก็สะดวกดีขึ้นมาทีนี้วันอย่างเราเริ่มต้นกันมายังไงครับเดี๋ยวคุณโน้ตตพอออจะเล่าาาไได้้้้มมันนีงทวคป จนถึงปี2562นะครับซึ่งทางบริษัทเรานะครับก็ได้มีความร่วมมือกับทางสถาบันเทคโนโลยีป้องกันประเทศ นะครับเป็นการร่วมมือนะครับในการถ่ายทอดองค์ความรู้การวิจัยนะครับเกี่ยวกับอากาศยานายุเอวีไร้คนขับใช่ไหมใช่ใชครับ,รบในการถ่ายทอดการออกแบบนะครับทางด้านอากาศยานไร้คนขับนะครับซึ่งช่วงนั้นในปี62นี่ถ้าเกิดสังเกตจำกันได้คือปี62คือพหลบอิ่งเปลี่ยนใหม่ๆเลยใช่ครับเป็นมาจากสตอเลยนี่ก็คือเราก็ปั้นกันมาตั้งแต่ตอนนั้นใช่ครับแล้วก็หลังจากถ่ายทอดเทคโนโลยีเรียบร้อยนะครับทางนักวิจัยสทอเองเนี่ยก็ได้ผลิตแล้วก็สร้างตัวอากาศยานไร้คนขับนะครับซึ่งก็คือโมเดล DP 20 ขึ้นมาครับตัวดีพี20เขาอยู่ตัวกลางด้านหลังสุดตัวใหญ่ๆนั่นแหละครับใช่ครับ<ม>ก็คือลำกลางนี้นะครับ,รบก็ได้ทำการผลิตเสร็จเรียบร้อยนะครับแล้วก็ได้ทำการทดสอบเบื้องต้นในด้านสมรรถะนะที่สำคัญนะครับ,รบให้กับทางสถาบันเทคโนโลยีป้องกันประเทศแล้วก็ทางกองทัพบ,บกได้ชมไปในขั้นต้นเรียบร้อยแล้วครับครับผมซึ่งมีการบินก็บินทดสอบจริงบินทำภารกิจจริงบินดินในพื้นที่จริงหลายอย่างขึ้นมาเลยซึ่งแต่ทีนี้ดีพี 20x เนี่ยตัวนั้นเราสังเกตตัวมันใหญ่ๆ ทีเนี้ยผมไม่เอาวันไหนวันนี้เราเป็นงานดีเฟนส์2 0 2 3มันดูจากโปรดั์ใหม่ล่าสุดของเราก่อนดีกว่า<ด>เพราะมันเพิ่งเพิ่งจะออกตัวงานนี้ตันเห็นวันแรกนี้มีร,ามารัฐเรมวอกอหอก็เพิ่งมาเปิดเปิดไปก็ให้เกียรตินะครับเพราะว่านโยบายของรัฐมนตรีในปัจจุบันนะครับก็ได้สนับสนุนนะครับสินค้าที่เป็นของไทย นะครับสำหรับ DP18A นะครับก็ถือว่าเป็นโมเดลใหม่ของโลกนี้นะครับเป็นลำแรกที่หางจะเป็นลักษณะตัว X นะครับ X tail นะครับหางสังเกตแผ่นหางด้านหลังปกติบางทีจะเป็นแผ่นหางเรียบใช่ไหมฮะใช่ครับรุ่นเก่าๆเป็นหางเรียบถ้าเกิดดูจาก DP16 ตัวเก่าเดียยังใช้ทรงแผ่นหางเรียบอยู่ตัวนั้นจะเรียกเป็น Twin Boom นะครับซึ่งเป็นรุ่นเก่านะครับแล้วก็เราได้พัฒนามาเป็น V tail นะครับก็คือตัว DP20 นะครับแล้วก็ในปัจจุบันนะครับก็จะเป็น X tail นะครับ แล้วเห็นตรงนี้ขึ้นมาเราเห็นมีป้องอัพเนี่ยขนาดก็ใหญ่พอสมควรเลยปีกนี่ก็เอาเรื่องน like ะัเก้าเมตรนะครับปีเก้าเ <9 S 1> มตรนรเบมตรสเปนเก้าเมตรลำตัวยาวอ่าสี่เมตรนะครับตัวนี้จะบินได้ไกลห <Louise. eko S 2> นึ่งร้อยห้าสิบกิโลเมตรครับก็คือบินได้ร้อยห้าสิบกิโลเมตรก็บินได้นานาคือมันโอยอยูอวีที่กันขนาดกลางขึ้นไปเลยล่ะใช่ครับแล,แล้วก็อ่าสามารถบรรทุกอ่าลูกจลวดได้สี่ลูกนะครับตัวนี้ระยะปฏิบัติการอ่า เอนโดแอนด์อยู่ที่12ชั่วโมงใช่ครับแต่ถ้า full load ด้วยตัวลูกจรวดนะครับที่4ลูกก็จะได้6ชั่วโมงอ๋อก็ลดลงคือแบกของเยอะใช่แบกของหนักขึ้นนะครมาถ้าเกิดบินตัวเปล่าก็บินนานใช่ครับ12ชั่วโมงแล้วแต่ภารกิจถ้าบินตัวชัช้ๆก็ไม่ต้องติดอาวุธก็บินยาวไปตัวนี้สามารถใช้ในการลาดตระเวน ได้นะครับเพราะว่าบินต่อเนื่องได้ถึง12ชั่วโมงนะครับ12ชั่วโมงนี้ก็ครึ่งคัเต็มเต็มเลยนะใช่ครับแล้วก็ภารกิจนอกเหนือจากภารกิจทางทหารแล้วนะครับก็สามารถที่จะใช้ในส่วนของการลาดตระเวนดูพื้นที่นะครับดูไฟป่าดูน้ําท่วมภัยพิบัติต่างๆนะครับมีกล้อง E O r นี่เห็นเป็นโดมอยู่ข้างหน้าเลยขึ้นมาปฏิบัติงานได้ทั้งกลางวันแล้วก็กลางคืนอีกด้วยนะครับเห็นเรามีตัวลูกลูกเหมือนอาวุธนำวิถีอยู่ข้างล่างเนี่ยฮะเห็นมาเป็นตัวจําลองขึ้นมาเนีี่่่่เเเเหห็็นนนนนผผมมสััังงกกกกกตตดดดูอะาาจจปปทบบ DPA ิึรรว พอรุ่นใช่ครับตัวนี้เป็นตัวระเบิดแบบนำวิถีระเบิดนำวิถีครับซึ่งเราได้ทําการทดสอบไปเมื่อต้นปีนะครับที่ศูนย์การทหารปืนใหญ่นะครับอ๋อโอเคคืนทดสอบทิ้งทดสอบยิงใช่ครับกานำวิถีด้วยแสงเลเซอร์นะครับแล้วก็เลเซอร์ชี้เป้าใช่ครับแล้วระเบิดก็รอดลงที่นั่นลงที่ลงที่ตำแหน่งที่กําหนดไว้100%เครับโอเคก็ถือว่าก็ถือว่าเหมือนกับพรูให้เห็นนะครับผม ทีนี้ก็ที่คือเหมือนกับเป็นตัวไซส์กลางขึ้นมาทีนี้ไหนๆเรามาอุตสาห์ไหนมาถึงบูธีนี้แล้วขอดูตัวใหญ่หน่อยได้ไหมครับเชิญเลยครับเชิญเลยครับอย่างไรเราจะเห็นตัวใหญ่เพราะว่าตัวใหญ่ขึ้นมานี่โอ้โหปีกตัวอย่างใหญ่ฟูลโหลดเต็มที่เหมือนกลเป็นความภาคภูมิใจอันนึงที่แบบเราพยายามปลุกปั้นกันมาก็เป็นหลายๆปีเลยนะผมเท่าที่มผมจาได้ตัวตัวนี้กว่าจะเรียบร้อยเนี่ยใช้เวลาประมาณสามปีนะครับสามปีครับตอนนี้ก็เสร็จจำนวนสองลำเป็นที่เรียบร้อยแล้ว สองลำนี้ก็คือแบบเราทําขึ้นมาคือเราก็ไปเป็นวิศวกรร่วมกันทําร่วมกันสร้างแล้วก็ไปบิ้วกันมันขึ้นมาครับตัวนี้อย่างที่เคยเรียนเมื่อปีที่แล้วนะครับเป็นการออกแบบของนักวิจัยของไทยเรานะครับในการเป็นตัวหางเป็นรูปตัว V V shape นะครัทำให้การเคลื่อนที่ไปในอากาศเนี่ยมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น นะครับแล้วก็ในเรื่องของการส่งกําลังบำรุงในการซ่อมเนี่ยก็จะง่ายกว่าเดิมเพราะว่าเราดีไซน์จากในประเทศไทยเราเราก็มองว่าเฮ้ยอุปกรณ์ไหนที่มันจะหาได้ทําอะไรได้ขึ้นมามันก็เรียกว่าลดภาระการส่งกาลังบำรุงไปบางส่วนแล้วกันใช่ครับแล้วก็ลดการนําเข้าในอนาคตนะครับเพราะว่าทางเอทิวเองเนี่ยเรามีโรงงานผลิตนะครับซึ่งเราก็จะประกอบรวมในประเทศนะครับอันนี้คือผลผลิตจากงานวิจัยนะครับแล้วก็นํามาสู่ในเรื่องของการร่วมทุนนะครับเพื่อ นำไปสู่ในเชิงพาณิชย์นะครับแล้วก็ที่สําคัญก็คือตอบสนองนโยบายของรัฐบาลนะครับในเรื่องของการลงทุนก็ดีหรือว่าการสนับสนุนทางด้านเทคโนโลยีก็ดีนะครับก็เหมือนกับเป็นการพึ่งพาตัวเองคือเราเริ่มทำยูวีตั้งแต่ต้นจนจบเนี่ยมันก็คงจะยากแต่นั่นหมายความว่าเราก็พยายามบูรณาการจากคนเจ้าของเทคโนโลยีหลายๆรายใช่ครับอันนี้ก็คือทางเทคนิคก็จะเรียกว่าจัม start นะครับเราไม่มีเวลาที่จะมาเริ่มต้นตั้งแต่เริ่มนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ใช้เทคโนโลยีต่างประเทศแล้วก็มาถ่ายทอดลงความรู้ให้กับคนไทยนะครับแล้วก็พัฒนาต่อยอดนะครับโดยอย่างในโครงการนี้ก็คือการออกแบบแผนหางใหม่นะครับอย่าง DP 2 0 A 20ตัวนี้ขึ้นมาดูสเปคดูจากอะไรครับมาขนาดมันใหญ่กว่าอีกลำหนึ่งค่อนข้างเห็นได้ชัดเลยจริงไหมครับครับตัวนี้มีระยะการบินเนี่ยได้ประมาณ200กิโลนะครับที่เราบินเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ ชั่วโมงบินในการปฏิบัติงานอยู่ที่24ชั่วโมงนะครับบินอันนี้เหมือนบินค้างฟ้าค้างวันได้ไหมครับบินค้างฟ้าครับทั้งวันทั้งคืนฮะเพราะว่าตอนที่เราทดสอบเนี่ยได้15ชั่วโมงแล้วแต่ว่าต้องล่อนลงสอบใช่เพราะว่ามีการฝึกคอบ้าโกที่ลบบุรีครับอ๋ออันนั้นคืออันนั้นคือหยุดภารกิจด้วยตัวเองไไม่ดก็คืออยู่ที่อ่า15ชั่วโมงนะครับในวันนั้นนะครับอ๋อก็15ชั่วโมงก็คือบินแต่ยิงจิงก็ยังบินได้อยู่บินได้อยู่ครับจริงๆถ้าเกิดสมมติบบิิินนนนนนลลออออยยยเตต่่่่งหรรืืืววูได้้้ๆขึมาาัษพทีีก มันก็เหมาะกว่าเครื่องบินปกติเยอะเลยเพราะว่านักบินไม่ล้า12ชั่วโมงใช่ครับใช่ครับใช่ครับโอเคอันนี้ก็เป็นกล้องตัวไหนตัวนี้ลำนี้คือถ้าอันนี้ปีก9เมตรอันนี้ก็ปีกก็ใหญ่กว่ากัดเยอะเลยครับผมน่าจะ15-16เมตรได้มั้งเนี่ยใช่ครับใช่ครับ เนีลูกจรวดติดอยู่ด้วยแต่เป็นจรวดคนละรุ่นอันนี้เหมือนจะโชว์มาอยู่ครับอันนี้ก็จะเป็นจรวดที่เราผลิตประกอบรวมร่วม,วมกับทางสถาบันเทคโนโลยีป้องกันประเทศนะครับซึ่งเราก็ชใช้ Facility แล้วก็นักวิจัยของทางสถาบันเทคโนโลยีป้องกันประเทศที่นครสวรรค์ นะครับก็ในนั้นคือเรามีฟาซิลิตี้อยู่นะเกินมาแล้วว่ามันก็ทําได้ปลอดภัยกว่าดีกว่าจะไปสร้างโรงงานวัตถุบิบแย่ใช่ครับใช่ครับตอนนี้ก็สามารถประหยัดงบประมาณของทางภาครัฐแล้วก็ใช้สิ่งของที่เรามีอยู่แล้วให้เกิดประโยชน์สูงที่สุดนะครับแล้วก็นอกจากมาประกอบแล้วเนี่ยก็ได้รับถ่ายทอดองค์ความรู้จากผู้เชี่ยวชาญในการประกอบการผลิตแล้วก็การทดสอบนะครับโดยมีเครื่องมือพิเศษของบริษัทคือจริงมันก็ต้องเข้าใจอย่างเหมือนกันคือบางอย่างเนี่ยบางคนว่าผลิตเองตั้งแต่ต้นจนจบได้ไหมอย่างที่ว่า เราต้องจำสตาร์ทอีกอย่างถ้าเรายังประกอบได้ไม่ชัดเจนไม่มีมาตรฐานพอเนี่ยการผลิตทุกอย่างขึ้นมามันก็ยิ่งมีความเสี่ยงใช่ครับสำหรัมภาษาอังกฤษตัวนี้ได้ไอ้ตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ผมคิดว่ามันแบบเหมือนเคยออกงานหลายครั้งเหมือนกันนะครับเนะี่ยใช่ไหมตัวนี้แหละฮะที่ไปทดสอบในการปล่อยระเบิดแบบนำวิถีที่จังหวัดลบบุรีนะครับที่ศูนย์การทหารปืนใหญ่นะครับอ๋อที่ศูนย์การทหารปืนใหญ่ครับก็เหมือนกับบอกว่าจริงๆอ่ะคือ เรื่องอาวุธกับเรื่องแพลตฟอร์มเนี่ยมันคือจริงมันแยกกันเพราะอาวุธมันใช้ร่วมกันได้แพลตฟอร์ม <platform S 1> ก็แยกกันได้อย่างตอนนั้นที่เกิด DP 2 0หรือ DP 1 8ตอนนั้นยังไม่มาแต่เราอยากทดสอบอาวุธระเบิดหรือจวรวดแล้วก็ใช้ตัวนี้กันก็ได้เหมือนกัน<ช> d ีพีนี่ตัวไหนถ้าเกิดเปรียบเทียบเนี่ยดีพีอาจจะยังไม่นับเพราะว่าเราเพิ่งสร้างใหม่แต่ถ้าเกิดถูกพูดในตลาดต่างประเทศเนี่ยเราก็เห็นส่งคล้ายๆอันนี้อยู่เหมือนกันใช่ครับใช่ครับตัวนี้ก็คล้ายๆกับทาง TB2 นะครับของของตุรกีใช่ครับใช่ครับเป็นเรื่องของสเปคขึ้นมาเหมือนกันถ้าอย่างนั้นถ้าเกิดเราเปรียบเทียบอย่าง3ามลำเนี สเปคลำไหนสูงสุดครับผมต้องเป็น d p 20นะครับใหญ่สุดใช่ครับเพราะว่า d p 20เนี่ยนอกจากจะบินไลน์ออฟไซด์ได้200กิโลเมตรแล้วเนี่ยเรามีโครงการในอนาคตที่จะขยายอภิสัยการบินให้ถึง2,000กิโลนะครับโดยเท่าเลยนะครับใช่ครับเพราะว่าสามารถที่จะบังคับได้ด้วยชัดคอมขยายก็คืออ๋อโอเคเราควรรู้แล้กันเรื่องระบบสื่อสารผ่านดาวเทียมเข้ามาด้วยใช่ไหมครับคือเราอาจจะไม่ได้บิน ถึงระยะ2องพันแต่เพียงแต่ว่าต้องตอกย้ำในเรื่องของเทคโนโลยีแล้วก็ขีดความสามารถของอากาศยานและคนขับของไทยเราคือถ้าสมมติมองว่ามันบินได้ 25- 20ิชั่วโมงแล้วก็ระยะสื่อสารเหมือนดาวเทียมมันก็เหมือนไม่จำกัดจริงนะดังนั้นหมายเขาว่าบินจากเชียงใหม่ลงไปสุไหงโกลกก็อย่างเฉยเฉสบายๆเลยเลราก็สามารถที่จะทําได้ครับผมแล้วนั้นก็หมายเขาว่าจริงๆมันคือเป็นตัวที่แบบบินลอยตัวลิงบินทานเฟอร์ถ้าอย่างนี้ภารกิจพวกการสํารวจต่างๆเนี่ย อย่างของมุภารกิจอย่างของทอรอที่ใช้ UAV ในการก็ทําได้เหมือนกันใช่ไหมทำได้เหมือนกันครับเพราะตัวนี้จะทนแรงลมที่ level 5เลยระดับระดับ5 level 5ที่แรงมากเลยแรงมากครับผมแรงมากแสดงว่าต้องบินสู้ลมได้ระดับหนึ่งใช่ครับใช่ครับต้องทำความเร็วก็ต้องได้เหมือนกันด้วยอย่างอันนี้คือสังเกตว่าเราตัวเราเนี่ยเอทิลเนี่ยผมไม่เห็น UAV เล็กๆเลย ไอ้พวกตัวลำเล็กๆเราไม่ได้ทำเราไม่ได้สนใจแล้วใช่ไหมครับคือครับคือคือที่ผ่านมาเนี่ยเราก็มีโอกาสได้ร่วมงานนะครับกับทางกองทบบกในการส่ง u A v เป็น VTOL นะครับ V T O L ลครับคือลงแนวดิ่งเป็น u A v ปรับการยิงปืนใหญ่นะครับนี่ก็ใช้เหมือนกันใช่ฮะแต่ว่าก็อาจจะยัง ไม่ผ่านการคัดเลือกของทางกองทัพนะครับอาจจะมีบางจุดดูแลพินิจของกองทัพเขาใช่ฮะอาจจะมีบางจุดที่เราจะต้องปรับนิดนึงเพียงแต่ว่าเราก็ยังรู้สึกดีใจที่คุณลักษณะทั่วไปที่เป็นคุณลักษณะหลักเนี่ยเราสามารถที่จะทําผ่านได้หมดใช่ครับคืออย่างน้อยคือแบบว่าโอเคยังไม่เลือกแต่ว่าอย่างน้อยคืออยู่บนเวทีแล้วใช่ครับแล้วก็ได้ข้อแนะนำครับติชมมาเราก็จะนำไปปรับ นะคได้ครับผมทางผลิตภัณของเราในอนาคตอันนี้คือตัวอย่างภาพไอตัวสเปคกับ DP 20G นั่นเลยใช่ไหมครับเใช่ครับครับโอเคเนี่ยปีก13.4ขเมตรขึ้นมา14เกือบ14เมตรขึ้นมาความเร็ว180กิโลก็ไม่แม็กซิมัม250ก็ไม่น้อยนะครับผมใช่แล้วนะถ้าเกิดเทียบ u a v ผมดูในงานหลายๆอันเนี่ยสเปคคือก็ก็ไม่ได้เป็นรองใครเลยนะครับผมครับผมถ้าอย่างเงี้ยมีความเพลิดขึ้นมาเพลิดของขึ้นมารวมกัน รวมมิซายฝั่งละสี่นัดแปดนัดก็อำนาจการโจมตีก็สูงอยู่ช่ม่ลบใช่ครับใช่ไาได้ทีนี้ถ้าจะเป็นตัวโปรดักเนี้ยงั้นผมมุดขออหมแล้วอยากจะถามถึงอนาคตอีกสั้นๆอีกนิดหนึ่งว่าแล้วใน next step ของ A อทเนี่ยเรามีแผนเรามองตลาดตรงไหนอะไรเป็นพิเศษไหมหรือ u a v ตรงไหนเป็นพิเศษไหมครับนอกจากจะมุ่งเน้นตลาดในประเทศแล้วนะครับ a อเองเนี่ยก็ได้ขอ B.O.I.B.O.I. เรียบร้อยแล้วนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราก็มีความพร้อมที่จะ ส่งออกไปที่ตลาดต่างประเทศนะครับตอนนี้ก็มีรายการผลิตนะครับแล้วก็เตรียมที่จะหาลูกค,ค้าคที่มีความสนใจนะครับซึ่ตงตอนนี้ตลาดต่างประเทศใช่ครับใช่ครับ,รบก็อาจจะต้องมุ่งหวังในเรื่องของการสร้างชื่อเสียงให้ประเทศไทย นะครับว่าเราเองก็มีเทคโนโลยีแล้วก็มีผลิตภัณฑ์ที่มีความพร้อมมีความพร้อมใช่ครับถ้าเกิดอย่างนี้สมมติเอาสงสัยว่าถ้าเป็นผ่านได้ BOI แล้วใช่ไหมครับแสดงว่าเราก็ได้สิทธิประโยชน์อะไรต่างๆคืออุตสาหกรรมประเภทมันก็พอจะมีอะไรเกื้อหนุนบ้างใช่ไหมใช่ครับก็คนนี้ก็ต้องขอบคุณทางภาครัฐนะครับที่ให้โอกาสนะครับในเรื่องของการร่วมทุนนะครับโดยพระราชบัญญัติร่วมลงทุนกับภาครัฐปี2562 นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยก็เป็นการส่งเสริมนะครับให้อุตสาหกรรมของไทยเนี่ยได้มีการเติบโตไประดับโดยเฉพาะอุตสากรรมป้องกันประเทศใช่คือถ้าเกิดเทียบในต่างประเทศมันอาจจะนานแต่อุตสากรรมป้องกันประเทศในบ้านเราเนี่ยมันก็ยังใหม่มากมันเหมือนกับมันยังเด็กอยู่เลยอ่ะขึ้นมาดังนั้นใหม่ก็ว่าการที่เราได้ B O I ได้สิทธิประโยชน์ในระดับกัิญาขึ้นมาเนี่ยมันหมกับเพิ่มโอกาสในการแข่งขันขึ้นมาเพราะว่าเรากำลังจะต้องไปเผชิญขึ้นลมโลกภายนอกมาสำรวจจริงนะครับถ้าอย่างงี้แตงต่อมีอะไรขี้ๆจากว่า ถ้าอยากจะฝากถึงคนอื่นหรือว่านโยบายอื่นมีอะไรที่อยากจะให้ใหเพ่งเล็งหรือเพิ่มเติมอะไรเป็บบนพิเศษไหมครับ ก็เหมือนกับทางผู้ประกอบการของไทยในหลายๆท่านหลายๆบริษัทนะครับก็คือ,อการได้รับการสนับสนุสนจากทางภาครัฐนะครับในโอกาสที่เข้าไปร่วมแข่งขันก็ดีหรือว่ามีโอกาสในเรื่องของการให้การสนับสนุสนน,นะครับ,รบเพราะว่าในเทคโนโลยีของเราเนี่ยอาจจะยังใหม่นะครับเพราะฉะนั้นการที่จะเอาไปเปรียบเทียบกแบบับทางต่างประเทศที่เขามีประสบการณ์ไปอย่างยาวนานเนี่ยบางครั้งมันอาจจะไม่มาจจะเสียเปรียบใช่ไหมฮะแต่ทีเนี้ยถ้าเราไม่ได้รับการสนับสนุนเริ่มต้นใน ประเทศไทยเนี่ยการที่จะออกไปสู่ตลาดต่างประเทศเนี่ย,ยเขาก็ต้องถามเราก่อนค,คุณประจําการในประเทศหรือยังอะไรอย่างเงี้ยนะฮะเป็นเหมือนน้ำมันหยดแรกอะเนาะที่จะทำให้เครื่องจักรของอุตสาหการรมไม่มันเดินได้ใช่ครับใช่ครับตอนนี้ก็เราก็ต้องพัฒนาตัวเราให้ให้ ก้าวไปใกล้กับต่างประเทศนะครับเพียงแต่ว่าในประเทศเราเองเนี่ยก็ต้องฝากทางด้านเหล่าทัพต่างๆนะครับหรือว่าอุตสาหกรรมมันมีอยู่นะครับให้ให้มองพวกเรานิดนึงนะครับแล้วก็แนะนําติชมครับเราก็พร้อมที่จะพัฒนาให้ให้ของมีคุณภาพมาตรฐานตามที่องทัพต้องการอยู่แล้วครับได้ครับผมโอเคเป็นประโยชน์มากเลยครับขอบคุณครับผมทางบริษัทเอทิวด้วยเหมือนกันครับขอบคุณครับขอบคุณครับสวัสดีครับ